Welcome back AK Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาดำดิ่งเข้าสู่โลกของเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ ห้า ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งน่านฟ้าอย่าง F ยี่สิบสอง Raptor และเราจะมองในมุมของประเทศไทยว่าถ้าเอามารีวิวทั้งสมรรถนะ ราคาค่าตัวความพร้อมของกองทัพอากาศไทย และความเป็นไปได้ในการจัดหาจะออกมาเป็นอย่างไรหลายคนอาจคุ้นชื่อ เอฟ สามสิบห้า กันบ่อยแต่ เอฟ ยี่สิบสอง คือพี่ใหญ่ที่ถูกสร้างมาเพื่อครองอากาศโดยเฉพาะ จุดเด่นนั้นไม่ใช่แค่การล่องหน แต่รวมไปถึงความเร็วการรบระยะประชิดการตรวจจับข้าศึกก่อนถูกเห็น และระบบการประมวลผลข้อมูลเชิงลึกที่ยังไม่มีใครโค่นได้ง่ายๆ จุดเริ่มต้นของ เอฟ ยี่สิบสอง คือโครงการ Advanced Tactical Fighter ของสหรัฐที่ต้องการสร้างเครื่องบินที่สามารถเอาชนะภัยคุกคามในอนาคตแบบไม่เปิดโอกาสให้ข้าศึกได้ตั้งตัว Lockheed Martin ได้รับหน้าที่ออกแบบและผลิตและริเริ่มเทคโนโลยีล่องหนเต็มรูปแบบที่สามารถใช้งานจริงในภารกิจ ด้วยเครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งหนึ่งเก้า พี ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง เครื่องทำให้มันสามารถบินทะลุเสียงแบบ supercruise โดยไม่ต้องใช้ระบบ Afterburner ซึ่งทั้งประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยความร้อน ทำให้ยิ่งตรวจจับยากความเร็วสูงสุดของ เอฟ ยี่สิบสอง อยู่ที่ประมาณแมท สองจุดสองห้า และความคล่องตัวก็สูงระดับที่เครื่องบิน Generation สี่ ไม่สามารถเทียบได้ ด้านเรดาร์และระบบตรวจจับ เอฟ ยี่สิบสอง มาพร้อมเรดาร์ แอน เอ พี จี เจ็ดสิบเจ็ด แบบ เอ อี เอส เอ ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร และยังส่งสัญญาณในรูปแบบที่ข้าศึกจับได้ยาก นอกจากนั้นยังมีระบบรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์หลายตัวทั้ง Infrared Passive Detection และ Data Link ที่แลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่นได้อย่างเนียน ทำให้มันเห็นสนามรบก่อนใครและเลือกเป้าหมายพร้อมยิงโดยไม่เปิดเผยตำแหน่งตนเอง ด้านอาวุธ เอฟ ยี่สิบสอง สามารถพก เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ภายในลำตัวเพื่อรักษาคุณสมบัติล่องหน และมีช่องด้านข้างสำหรับ เอ็ม เก้า Sidewinder ที่พร้อมสู้ทั้งระยะใกล้และไกล ถ้าต้องการโจมตีภาคพื้นก็สามารถบรรทุก เจ ดี เอ เอ็ม ได้ทำให้มันมีความหลากหลายในการปฏิบัติภารกิจ แต่จุดเด่นหลักยังคงเป็นการครองอากาศและสกัดกั้นข้าศึกก่อนเข้าถึงเป้าหมาย พูดถึงไทยถามว่าเราจำเป็นต้องมีเครื่องบินระดับนี้หรือไม่ และถ้าจะมีจริงทำได้หรือเปล่าคำตอบก็ต้องเริ่มจากความจริงที่ว่า เอฟ ยี่สิบสอง เป็นเครื่องบินที่สหรัฐไม่เปิดให้ประเทศใดซื้อ ไม่ว่าญี่ปุ่นออสเตรเลียอิสราเอลหรือชาติพันธมิตรระดับสูงก็ยังไม่ได้รับอนุญาต เนื่องจากกฎหมายห้ามส่งออกเทคโนโลยีนี้ แม้แต่จะส่งออกเวอร์ชันลดสเปคก็ยังถูกปฏิเสธมาแล้ว เพราะระบบล่องหนระบบประมวลผลภายในและซอฟต์แวร์ควบคุมการบินถือเป็นความลับระดับสูงของสหรัฐ ในแง่สมรรถนะถ้าไทยมีโอกาสได้มาจริง เอฟ ยี่สิบสอง จะยกระดับอากาศยานไทยให้เหนือกว่าเพื่อนบ้านทั้งอาเซียนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดแบบไม่ต้องสงสัย ไม่ว่าจะเทียบกับ เอส ยู สามสิบ เอส ยู สามสิบห้า เจ สิบเอ็ด หรือ เจ เอฟ สิบเจ็ด ก็ยังถือว่าคนละระดับแม้แต่ เจ ยี่สิบ ของจีนที่ดูเหมือนจะเป็นคู่แข่งตรง ก็ยังตามหลังในหลายด้านครั้งโดยเฉพาะระบบล่องหนจริงและการผสมผสานเซ็นเซอร์แบบฟิวชั่นที่จีนยังพัฒนาไม่ถึง ด้านราคาค่าตัวของ เอฟ ยี่สิบสอง ถือว่าโหดที่สุดในโลกนะช่วงที่ผลิตหนึ่งเครื่องมีราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ล้านดอลลาร์ แต่ถ้ารวมค่าอะไหล่ซ่อมบำรุงโครงสร้างพื้นฐานการฝึกนักบินระบบภาคพื้นเปอร์เซ็นต์พร้อมรบ และการจัดเก็บในระยะยาวต้นทุนรวมอาจสูงถึง สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องถ้าไทยจะซื้อสักฝูง สิบสอง เครื่องต้องใช้งบประมาณระดับไม่ต่ำกว่า สี่แสนล้านบาท และนี่ยังไม่นับระบบสนับสนุนหรือการสร้างโรงเก็บเฉพาะทาง ในมุมมองขององค์การดูแลรักษา เอฟ ยี่สิบสอง ต้องใช้ช่างเทคนิคที่ผ่านการฝึกเฉพาะด้าน วัสดุเคลือบผิวต้องเข้ารับการซ่อมแบบละเอียด ระบบอาวุธและเซ็นเซอร์ทุกชิ้นต้องมีการตรวจก่อนและหลังภารกิจแบบเข้มงวด และไทยในตอนนี้ยังไม่มีโครงสร้างหรือบุคลากรพร้อมรองรับระดับนั้น แม้จะมีประสบการณ์กับ เอฟ สิบหก และ Gripen แต่ยังห่างไกลจากมาตรฐานของเครื่องล่องหนเต็มรูปแบบ ถ้ามองด้านศักยภาพและภัยคุกคามไทยไม่ได้เจอคู่ต่อสู้ระดับเดียวกับประเทศที่ต้องใช้นักรบล่องหนสมรรถนะสูงแบบ เอฟ ยี่สิบสอง ภูมิภาคของเราส่วนใหญ่ยังใช้เครื่องบิน Generation สี่ หรือ สี่จุดห้า เช่น เอส ยู ยี่สิบเจ็ด F เอ สิบแปด เอฟ สิบหก Gripen หรือ เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเก้า ซึ่งเครื่องอย่าง เอฟ สามสิบห้า หรือ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด ก็เพียงพอสำหรับการรักษาสมดุลทางอากาศในอนาคตโดยไม่ต้องข้ามไปถึงระดับ เอฟ ยี่สิบสอง ที่เน้นการครองอากาศในสงครามขนาดใหญ่กับมหาอำนาจ อีกเรื่องที่ต้องพูดถึงคือ เอฟ ยี่สิบสอง หยุดการผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ปัจจุบันมีอยู่เพียงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เครื่องในกองทัพอากาศสหรัฐเท่านั้น หลายลำถูกใช้ในภารกิจฝึกและลาดตระเวน และมีแผนอัปเกรดเพื่อยืดอายุการใช้งานไปจนถึงปี สองพันสามสิบ ถึง สองพันสี่สิบ ดังนั้นยิ่งไม่มีโอกาสที่ประเทศอื่นจะได้มาครอบครอง ยิ่งก่อว่าการซื้อก็อาจจะยังไม่ได้เห็นด้วยซ้ำ ในมุมของไทยสิ่งที่น่าสนใจคือการเทียบ เอฟ ยี่สิบสอง กับ เอฟ สามสิบห้า เพราะหลายคนถามว่าถ้าไทยอยากได้ Gen ห้า จริงควรดูรุ่นไหนดี เอฟ สามสิบห้า อาจไม่ได้เด่นด้าน dogfight เท่า เอฟ ยี่สิบสอง แต่ตอบโจทย์ด้านการรบหลายมิติทั้งโจมตีภาคพื้นลาดตระเวนและบัญชาการรบร่วมระบบบำรุงรักษาก็พัฒนาให้ใช้งานง่ายกว่า ส่วน เอฟ ยี่สิบสอง คือสายยิงก่อนเห็นก่อนเน้นครองอากาศล้วนๆซึ่งไม่ได้เหมาะกับรูปแบบภัยคุกคามของไทยโดยตรง แต่ถ้าเรามองกันแบบสมมุติความน่าเกรงขามของ เอฟ ยี่สิบสอง ในฐานะเครื่องบินที่สามารถหลบเรดาร์ บินเร็วบรรทุกอาวุธล่องหนและสอยศัตรูก่อนถูกพบเจออาจกลายเป็นเครื่องมือเชิงข่มขวัญเชิงยุทธศาสตร์ได้ระดับภูมิภาค หากไทยมีจริงเพียงแค่ลำเดียวก็สร้างแรงสะเทือนทางการทหารได้ เพราะไม่มีประเทศเพื่อนบ้านได้มีศักยภาพเทียบระดับนี้ แม้แต่จะตรวจจับก็ยาก แต่เมื่อย้อนมาดูความจริงในเรื่องงบ การเมืองและข้อจำกัดด้านเทคนิคการฝึกนักบินให้พร้อมกับระบบล้ำสมัยต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงสิบ ปี และต้องปรับมาตรฐานทั้งฝั่งกองทัพ ภาคซ่อมบำรุงและระบบภาคพื้นการลงทุนทั้งหมดอาจต้องเทียบเท่าการซื้อเครื่องบิน สาม รุ่นรวมกันดังนั้นจึงแทบไม่มีโอกาสเกิดขึ้นแม้ในระยะยาว ถ้าพูดถึงภาพรวมสมรรถนะของ เอฟ ยี่สิบสอง ที่คนทั่วโลกยกย่องบทบาทของมันยังคงเป็นเครื่องบินครองอากาศอันดับหนึ่ง แม้จะมี เอส ยู ห้าสิบเจ็ด หรือ เจ ยี่สิบ ที่พยายามท้าทาย แต่เทคโนโลยีภายในเช่นเซนเซอร์ฟิวชั่นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และการประมวลผลข้อมูลเป้าหมายยังคงเป็นระดับท็อปไม่ว่าไทยจะมีหรือไม่มีก็ควรเรียนรู้เพื่อใช้วางแนวทางการพัฒนาในอนาคตได้ไม่มากก็น้อย สรุปแล้ว เอฟ ยี่สิบสอง Raptor คือเครื่องบินที่ไทยไม่มีสิทธิเข้าถึงในทางปฏิบัติ แต่สามารถศึกษาเพื่อเปรียบเทียบทิศทางเทคโนโลยีและบทเรียนในเชิงยุทธศาสตร์ ทั้งในมุมสมรรถนะราคาและโอกาสในการพัฒนาเครื่องบินเจเนอเรชันที่ ห้า หรือ หก ในอนาคต ถ้าวันหนึ่งไทยต้องการขยับระดับจริง การมองไปทางโครงการ เอฟ สามสิบห้า หรือ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด จะมีความเป็นไปได้สูงกว่าและเหมาะสมกับกำลังทรัพยากร ถ้าเพื่อนๆสนุกกับการวิเคราะห์แนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์บอกกันว่าอยากให้รีวิวรุ่นไหนต่อไป แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม AK Auto Review แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้